สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูห้อง หลังจากที่เราอยู่กันมาครบ 14 วัน วันแรกที่ผมเข้ามาคือวันที่ 10 จนมาถึงวันนี้วันที่ 24 ก็คือครบ 14 วันพอดี บันทึกไว้ในความทรงจำครับ กับความรู้สึกที่เหงาไปไหนก็ไม่ได้ แต่อย่างน้อยๆ ก็ได้อยู่ห้องที่บรรยากาศดี มองเห็นทิวทัศน์ มองเห็นวัดใหญ่ มีทุ่งนาให้เราเห็น 14 วันแห่งความทรงจำ เป็นไปได้รักษาตัวเองกันให้ดีๆนะครับ อย่าเข้ามาอยู่ในนี้เลย มันน่าเบื่อ ขอบคุณครับ